เมื่อวานผมพาสิงห์มิวสิกแบนด์ทั้งวงเนี่ยแหละ ไปดูคอนเสิร์ตวิกฤตทีแมนดาว
ฮัลโหล
ดูดูคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บขึ้นรถตู้พร้อมจะกลับแล้ว จังหวะซิทคอมมากเมื่อกี้
อ่ะ
แล้วคราวนี้รถตู้เงียบกันทุกคน
ครับ
แล้วมีสายหนึ่งเข้าน่าจะเป็นโซนข้างหลัง แต่ผมไม่ไม่ระบุหรอกว่าเป็นใคร
อย่าระบุเลยไอ้ตาลน่ะอย่าระบุเลย
ไอ้ไอ้ตาลเหรอ ไอ้ตาลมือ backstage อะ
อย่าบอกนะว่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้พี่โอมพูดว่า
เออ
คำแรกที่ได้ยินเขาพูดว่าอะไร
ครับ
มันดี ลองพูดดู
พูดไปเลยพูดไปเลยมันเป็นเรื่องครอบครัวเขาเราไม่เราไม่
มันแต่ว่า
อ่า
เกี่ยวหรอก
มันเป็นภาษาอีสานนะ
อ่ะเอาภาษาอีสานภาษาอีสานเอา
อ่ามันเป็นภาษาอีสาน
มึงไปเที่ยวมึงคือบ่บอกกูว่าซั่นนะ
เออ ขึ้นรถมาปุ๊บผมได้ยินคำนี้แหละ โอ้โห
คุณลุงเข้าใจนะแต่สำหรับไอ้คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็ยังไปนั่งมองเขา
ไอ้นี่เลย เมื่อวานทำไมได้มาวัดขนมต้มทำไมได้มา
อ่า
กูบอกกูบอกเมียกูว่าไปดูคอนเสิร์ตกับมึงไง เครดิตผมอ่ะ เอาผมไปรับรับประกันอ่ะ